คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมตลาดน้ำนะคะทุกคนก็มากันในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะเหมือนเดิมเนาะเป็นรอบบ่ายนะ มีแค่ค่ายเดียวนะ แล้วก็มีตลาดน้ำกับเพื่อนรักมาด้วย อ่ะเหมือนเดิมทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราต้องรีบนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาแล้ว อ่ะโอเคสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไป let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุนวันนี้ก็สี่ร้อยบาทนะ อ่ะวันนี้ทุนทุนกลับมาปกติแล้วนะสี่ร้อยห้าร้อย อ่ะเลย กะว่าจะซื้อฟรีสักหน่อยแต่ว่า มันเลยไปแล้ว ก็ปั่นเลยตามเลยแล้วนะทีนี้ ซื้อไม่ได้แล้วถ้าจะซื้อก็คงต้อง เบ็ดสี่ แต่ว่าไม่ดีกว่านะทุกคนขนาดเบ็ดห้ายังได้น้อยเลย ขอให้มันแตกนอกก็พอนะ สักนิดหน่อยก็ยังดีนะ <laughs> พอให้ให้ได้แบบพอซื้อเบ็ดห้า อื้อหือดอกไม้ไม่ได้ เอายังมีความหวังอยู่ เอาสวย โอ้โห นึกว่าจะโดนซะแล้ว คือแบบปั่นมาเหลือสองร้อยกว่าบาทนี่คือไม่คอมโบเลยอะ เอาสวยปลาหมึกผัก ผัก อื้อหือ อ่ะได้อยู่สามร้อยหนึ่งบาท สวยมะนาวไปดี เคต่อ เอสวย โอ้โหมะม่วง อ้ายเรียบร้อยเก้าร้อยบาท เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะปลาหมึก อื้อหือปลาหมึก โอ้โหปลาหมึก ไม่ได้ สามร้อยแปดสิบห้าทุกคน จะสองพันแล้วจ้า เหลือหกหมุน โอ้โหสองพันไหม สองพันไปดี คิว สวยงาม มะนาว อื้อหือมะนาวช่องแรก อุ้ย อุ้ย คิว ไอ้เหี้ยโหดจัด ป้า คือแบบ ปีเดียวแล้วไม่ได้ซื้อด้วยประเด็นน่ะ และโอ้โหสี่พันทุกคน ยังเหลืออยู่สามหมุน คูณเราปาไปยี่สิบเอ็ดแล้วนะ อื้อหือเรียบร้อยดีวายแตกสองแบบนี้เคช่องแรก สุดๆไปเลย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาท อ่ะ สุดท้าย จบ หกพัน หกพันห้า เอ้ย ไม่ใช่ ห้าพันแปด หกพันห้า อะไรล่ะ ขี้โกงเฉย อ่ะ พอดีกว่านะทุกคน ทุนสี่ร้อย ตอนแรกกะว่าจะซื้อฟรีเบ็ดห้า แต่ว่าพอดีว่าเราปั่นเลย ก็ทีนี้ก็เลยตามเลยและก็เข้าฟรีเอง แล้วคือแบบป้านี่คือแบบแตกโหดมาก หกพันทุกคน อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็พอแค่นี้นะ ขอตัวลาไปก่อน ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมวกก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ โอเค ไปละทุกคน บ๊ายบาย